พาเพื่อนๆ มาชมน้ำตกค่ะเพื่อนๆ น้ำตก น้ำตกเล็กๆ ก่อนไปทำงานค่ะ วันนี้ Jaj Gong ก็ไปทำงานค่ะเพื่อนๆ ก็เลยพาเพื่อนๆ มาชมน้ำตก ที่ไหลลงมาแล้วก็กลายเป็นน้ำตก แล้วก็เห็ดด้วยนะคะเพื่อนๆ มีเห็ดด้วยค่ะ ไม่รู้เห็ดอะไร Jaj Gong ก็ได้แต่เอานิ้วแหย่ดู ไม่กล้าเก็บค่ะ น่าจะเป็นเห็ดเบื่อค่ะเพื่อนๆ เห็ดชนิดนี้ทนมากเลยค่ะเพื่อนๆ ทนต่อสภาพดินฟ้าอากาศมากค่ะ อากาศหนาว แต่เห็ดก็ยังขึ้น เยอะเลยค่ะเพื่อนๆ เขาจะขึ้นอยู่กับตอที่ล้มนะคะเพื่อนๆ ตอที่ตายแล้ว น่าจะเป็นเห็ดพิษค่ะเพื่อนๆ Jaj Gong ก็เลยถ่ายมาให้เพื่อนๆ ดูค่ะ ขึ้นเยอะเลยค่ะเพื่อนๆ ดอกกำลังเล็กๆ ดอกสวยค่ะ สีสวยมากเลย น่าจะกินได้เนาะ จะเก็บแกงเลยอะ่ะ น่าจะได้หม้อหนึ่งค่ะเพื่อนๆ ทำไมเห็ดอย่างอื่นมันไม่ขึ้นแบบนี้นะคะเพื่อนๆ เห็ดนางรมหรืออะไรแบบเนี้ยไม่ขึ้นแบบนี้เลย นี่ค่ะเพื่อนๆ ขึ้นเยอะเลยค่ะ พามาดูไก่ค่ะเพื่อนๆ ไก่ทอดที่แม่ครัวก็ทำเองค่ะ วันละสองลังค่ะเพื่อนๆ ออกบุฟเฟ่ต์ค่ะ ต้องมีไก่ทอดทุกวัน เมนูต่อมาก็เป็นเมนูราดหน้า ราดหน้าใส่กุ้งใส่ผัก Jaj Gong บอกว่าคุณแม่ทำกับข้าวให้ลูกน้องกินหน่อย คุณแม่บอกว่าทำไม่เป็น ทำให้แขกกินได้ แต่ทำให้ลูกน้องกินไม่เป็น Jaj Gong ก็เลยจัดการเลยค่ะ ไม่รู้ว่าเป็นราดหน้าหรือเป็นอะไร แม่ผู้ช่วยทำเองค่ะ ตอนนี้แม่ผู้ช่วยทำเต็มกระทะเลยค่ะ มากินด้วยกันค่ะเพื่อนๆ วันนี้อาหารพนักงานตอนเที่ยงก็ราดหน้าค่ะ ราดหน้าใส่กุ้งค่ะ มากินด้วยกันนะคะ ขอบคุณทุกๆ การรับชมค่ะ ฝากช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ Jaj Gong ช่องเล็กๆ ด้วยนะคะเพื่อนๆ มากินราดหน้าด้วยกันนะคะเพื่อนๆ ฝีมือคุณแม่ผู้ช่วยค่ะ